เหมาหกสี่ก่อน
ห้าสาม ห้าสอง สามสอง ออกไปเบิดเลย สามตำ
สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดใบ
บ่มีเอาเลย
เจ็ดใบบ่รู้แล้ว
ให้รู้ว่ามีอ่ะ
ห้าสาม
สี่ สี่ยังบ่มี
เจ็ดใบอันนี้อันห้าใบ ห้าอิหยังเนี่ย ห้าสามกี่ใบ ห้าสองกี่ใบเจ๊
นี่ได้ของเจ้านี่ลงหาสี่
บ่แม่นห้าสองเจ้ากี่ใบพุ่นอันพุ่นน่ะ
โอ้
ตำสี่
อันนี้ห้าใบ
นี่ตำตำเอียวห้าใบน่ะเจ้าเอาไป
อืมห้าใบจำ
ห้าห้าสองเจ้ากี่ใบ
สี่ใบ
อย่างละสี่เนาะห้าสองห้าสามเนาะ
อืม
ใส่เอียวเดียวเลยเอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอา
บ่มียังบ่
บ่ไผกับไผดอกเอา
นี่ต่ำสองบ่นี่นะ
อืม
อืม
นี่บ่
อืม
เอาไกลๆกันแน่เดี๋ยวสิว่าหาสามสองบ่เด้มันถึงว่าเนี่ยเบิ้งคอยเทเอง
เจ๊เอาตำสี่ตำเอียวผมไปเด้อ
อืมย่างละหา
เออ บ่อันนี้อันนี้เจ็ด
เจ็ดว่ะ
เออ
เอาเปิด
เดี๋ยวนี้
เจ็ดอันนั้นห้า
หนีไปอยู่
เออ ไปชม เอี่ยวห้าเอี่ยวมาที่
เอา เชียอย่าตามสิ
เดี๋ยวตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
มีสองตัวหนึ่งก็บ่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอ่ะเต็งต่ำ
ตำ
โอ้มีสองตัวหนึ่งก็บ่ได้นะ
ห้ากับแปด
หนึ่ง
โอเค
สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หาใบเป็นบ่
อันนี้หาใบก่อน
แล้วก็มีอย่างอีก
ครบยัง แล้วอีกแปดใบที่หลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออเจ๊แบ่งผมแหน่กี้เจ้าไปหลายโพดเมื่อกี้
หนึ่งสองสามสี่ โอ้ย
ครบยัง
เบิดอ่ะ
เออแบ่งผมน้ำแหน่
เงินข่อยเบิด
แบ่งผมแหน่
เอา ฟัง
เอาแรกแน่เป็นร้อยเงินข่อยเบิด
ไป
เอ้ย ทำเอียว
ยืยยืยทำทาทำทาลงแบ่งลอยได้แบ่งแบ่งพันสอดใส่ได้บางแบ่งสอดใส่ได้ ทำทาลงแบ่งลอยแบ่งพันสอดใส่ได้
กันไว้ปิดงานไว้แต่งเฮง
เต็มสอง
หนึ่งหกสูง
เจ็ด เจ็ดใบเต็งสอง อันนี้ยังเนี่ย
หกสูง
หกสี่หกที่สามบ่
อืม
ไปใช้เอียวเอียวเดียวเลย
โอเค
เออรู้เรื่อง
หนึ่งสองสามเนี่ยเนาะ
เออให้เอียวเดียวเลย
มันเอาขึ้นไปเบิดได้ปะนี่
นะ
ทั้งเบิดนี่
เออเอา
ทั้งเบิดนี่อยู่
อันนี้เจ็ดเจ็ดพัน
อันนี้เอียวเดียวเนาะจะลงมาขอขึ้นไปเบิดเลย
เออเอียวเดียวนี่ตัวต้นเอียวเดียวเบิดนี่
ตัวนี้อยู่หกสูงตัวนั้นอยู่คือเก่ามันเด้อขอขึ้นไปอยู่คือเก่าเด้อ
อืม
เออ
อันนี้อยู่หกสูงเต็งหก
โอเค
โอเครู้เรื่องไป โยม
เฉลย
เดี๋ยวเลย เอฟ ซี ดูครับ เอฟ ซี
มาไหม
ได้ไหม
มามางวดนี้มันมียามมาเด้อน่าเด้อบ่มันมีสี่จ้ะ
เสียเสียตัวหกสูงเด้อ
เออ
เสียตัวหกสูงมือหนึ่งบ่เออโอเครู้เรื่อง
เออ
นี่จริงจริง
ถึงเต็งสองอยู่เด้อ
หกสูงเต็งหก อืมโอเคเต็งสอง
อยู่อยู่ยังก็
หกสูงเต็งหก
หกสูงเต็งหกเนาะอันนี้เนาะ
อืม
อืม
เต็งสอง
เจ็ดพัน เจ็ดพัน
หนึ่งสองสามเจ็ดพัน
เจ็ดพันนี่ฮะ นี่เจียวขึ้น
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นเจ็ดอันนี้อยู่หกสูงหมดเนาะ
เจียวขึ้นแล้วตอนนี้
อืม
หมื่นเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใครอยู่บ่มีหกสี่สาม
หมื่นเจ็ดกับอีกสองหมื่นเป็นสามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นเจ็ดเป็นห้าหมื่นเจ็ดทั้งหมด
อืม
ถูกต้องปะ
อืม
ห้าหมื่นเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ด
เจ้าถือยังหกเต็งสอง
เจ็ดพัน
เดี๋ยวเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ผมเสียสามหมื่น
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามหมื่นออกหักหมื่นสี่ เดี๋ยวยังหมื่นหก เสียเจ๊หมื่นหก
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก
ไหวอยู่เนาะ
เก้าห้าสิบไป ครบ
เจ๊เจ๊หมื่นหก
ของเจ้านี่หมื่นหนึ่งบ่
เจ็ดเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ว่าหกสูงหมื่นหนึ่งพอเสียสามหมื่น
เจ็ดพันหมื่นสี่
หมื่นสี่เสียหมื่นหก
เอาไปข่อยหมื่นหก
หนึ่งสอง สามหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าหกไปเจ๊
โอเค
รู้เรื่อง
อ่ะฟัง
เดี๋ยว
จะเคยเห็นบ่มันออก
เต็งหกอยู่ ห้าสอง
หกสาม
หกสองว่ะสามใบ
อืม
เจ๊ยังเนี่ย
เต็งสาม
ทางเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
ถึงห้า หกสามเอา
หาสองมาเนี่ย
ห้าสองห้าพัน
อืม ห้าพันนะ
อืม
ใส่ สามสองมากันไป
เอา นี่ยัง
อืม
นี่พอนะเปิดเติม
เบิ้ง
สี่ สี่เอี่ยวเรียบร้อยดี
สี่สี่เอียวโอเค
เรียบร้อยโรงเรียนจริง
ยังไง
โอ้ออกสีก็ได้ตัวนี้
เออ
ลองสั่งอะไรเงี้ยเนาะ จะไปเห็นตะเกียบก็แส่กระดูกไก่ไหล แส่ไว้ยังเนี่ย
ฟัง
เจ๊มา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  เจ๊มาเจ๊ สิบ
ตรงหมดอ่ะ
ตรง อยากได้เงิน
สี่ห้า
คอยบ่เห็นสั่น
หืม
เจ้าสิแทงหยัง
เอาไว้มันซี่อยู่เลย
ตดเอาหรอวะ
เอาแนวนั้นนี่ไหม อืม
จะมักสี่ติ
เนี่ย
มันจะสี่สองเลย เอามา
สี่ห้าหก
อืม
ยังน่ะ กักยังน่ะ
สองสามสี่กักสี่สอง
ฮะ กักที่สองหมดเลย
อืม
ห่วย
ตัวยาสองสามสี่
เอาสองสามสี่บ่
อืม
ไอ้กักที่สองนี่เอาอยู่นี่ หมื่นหนึ่งบ่
อืม
หกสี่
สองสามสี่
สองสามสี่
อืม
สี่ห้าหกก็น่ะเอา
เอาลงมา
นิ่งยัง
อันใด
เอาลงมาเต็งเต็งต่ำเด้อฮะ
ไหนเนี่ย
อืม
เอาเอาไป
เต็งต่ำ
อืม
อันนี้ อันนี้ ย่างละสิบมัน
สิบอันนั้นห้าห้า
สิบ อ่ะ
อ่ะชม
เฉลย
ถ้ามักสีมันต้องมีต่ำมาจ้ะ
ไปเลย
เบิ่งส่งแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม
หกสามเอียว
สามต่ำ
ที่สองมันมีเจเด้อ
อืม ไปกินพระเอกอย่างเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
โอ้ย เจนเจตอนนี้เจเอาแล้วว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
นี่เจเอาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น สี่
ปาดเจ๊ไหม อันนี้เจ๊เขาเบิดเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป ห้าพัน
ห้าพันก็หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่น บอก เจ๊เจ๊เอาคืน
เอ็ดสองสามสี่สิบห้าไป
เจ๊บอกเจ๊ต้องเอาคืน
อืม
ไป
หกสาม หกสี่
เอาว่าซียูนะที่ไหน สี่สาม
สี่สิมาอยู่ไส
หืม แปดเก้า
ดอกไม่เบิดอ่ะ
เก้าใบ
ไป เอาไป
เอามาเจ๊
เอามา
ฮะ
นี่
ต้องเอาตัว
พวกเดียว
อ่ะชม
ผมดู ดูนะครับ เอฟ ซี
หกจะได้ก็มี
หกสามห้า
นั่น เดี๋ยวว่า
ทำไม
บ่ได้บ่เสียเอาเต็งสามเนี่ยบ่ได้เต็งสาม
เต็งสาม
บ่ได้เต็งสามเอาไป
สามเก้าพัน เก้าพัน ขึ้นไป ใบหนึ่งอ่า เก้าพัน
กินเบิด
กินไปเลยนั่นน่ะ
โอ้ถือนี่
โอ้ถึกหาร้อยนึง
<laughs> พี่น้อง
ถึกหาร้อยพี่น้องเอ้ย อ่า
ได้ซ้ำนี่
โอ้ยเล่น มันมันซีอยู่อยู่ ซี
บ่ซื้อบ่อยู่
ซีไม่อยู่เจ๊ซีไม่อยู่
อ่ะฟัง
พี่ออกหกหา จงไม่หา
บิดไปได้เงงอยู่
พี่ออกหกห้าหกห้าสามไหมเนาะ
อืม
หกสาม
ห้าสามสอง
สามใบเนาะ หกห้าหกหกเป็นลูกเก้าหกห้าสาม
นี่บ่
อืมสามใบ โอ้ยมักสามอยู่
หกสามจุดดิ
หกสาม
หกสามมันมีดอก
มันมีบ่
ใส่หาต่ำ
อ่า
หาเอียว
หาเหี่ยว นี่เด้หาสามถึงหา
นิ่งยัง
เว้าติ
อ่าถ้านิ่งแล้วก็เฉลย
บ่แล้วค่อยมาหาเนาะ
บ่หาเอาเชียวชม ดูครับ
น่ะเห็นไหมหา
ห้าห้าสี่
เอ้ย
บ่ได้กินหยังเดียว
ล้อมหาอยู่เลย
มีแต่หา
ถึงหาหมื่นเดียวหาสองดอก
หาบ่ได้กิน
พี่พี่กดรีโมทเอาลูกเบิร์ดไหมล่ะ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของแปล
แม่น
นี่แหละของของผมนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ใช่ครับ จบพอดี ไม่มีอะไรในกอไผ่แค่นี้เนี่ย
ฟัง
หกมา
เออว่ะกักหาตามไปก่อน
หกหา หกสาม ห้าสาม
ห้าสองห้าเอี่ยว
ห้าเอี่ยว
อืม
สี่ใบเด้อ
ห้าใบมันบ่
ดีคือห้าใบ
ห้าใบ ห้าสองห้าเอี่ยว
ห้า แปด หกห้าสาม นี่
หกห้าสาม
เปิดยัง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ห้าสองห้าเอี่ยวห้าต่ำ ต่ำเอี่ยว ต่ำสอง
อันนี้อยู่หกสูง
นะ
นี่หกสูง
โอเค
อันนี้ยังนี่
หกห้าสาม
หกห้าสาม นี่หกห้าวะนี่
อืม
หกห้าสามยาวเท่าไหร่นี่ แปดใบ
เอาสิเอาเบิดนี่หกห้าสามกับห้าสองนะเอามาใส่หกห้าสาม
อืม
เนี่ย
อืมนี่รวมเบิดเนี่ยไปใส่หกห้าสามอย่างเดียว
นี่บ่
อืม
หกห้าสาม
อืม
ได้เล่น
ได้เรียนบ่
คอยเอาเล่น หกห้าสามกักตำหาเลยได้บ่เอาตัวไปกักได้บ่
อิหยัง
เอาไปตูดดิ
เอาไปตัวบ่
อืมกากจะได้
เอาตัวตัวนั้นบ่
อืม
หกห้าสามเนาะ
อืม
ไปเฉยเอี้ยวเดียวไปเลย
ยี่สิบใบเนี่ยประมาณ
เออยืดเอี้ยวเดียวไปเลย
ตัว ตัวนี้ก็อยู่เดียวเดียวเนาะโอเค
เออเอี้ยวเดียวไปเลยอันนี้ก็เอาไปเบิดเลยนี่
โอเค
ใช้เอี้ยวเดียวเลย
รู้เรื่องตัวนั้นดิ
อ้าว อันนั้นเอี้ยวเดียวเหมือนกัน
เอาดู โอเค
เออ
ทั้งหมดจะอยู่เดียว
สรุปเรื่อง
เอาเออเอี้ยวเดียว
เดียว
เดียวเดียว
อ่า
ปะโถ
โอเค
ไปบ่รู้
พี่น้อง
เปิด
บ่เจ้ากับผมมาเจ๊
เฉลย
เฉลย โอ้ย
เอาสี่บ่มีไผเลย
อีหยังวะ
เป็นคนรีโมทเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวแนวก็เลยบ่เป็นเฮ้ย
โอ้ย
จักเอาหยังไปใส่หยัง มีแต่สี่
ก็หลายโพด
บ่ได้เขย่าเนาะ
มีแต่สี่อ้อยต้อย
โอ้ยตามหายังบ่ได้มีหยังอะเจ๊ตามหาก็บ่ได้
อ่ะฟัง
อืมไม่สุด ตามจิตประสาท
นี่ละ เขาว่ามันซีอยู่บ่เนี่ยเอา
ช่วยดิ ช่วยไหม
สี่ห้า
โอ้ยจักชีวิตไปใส่แล้ว ห้าสามสอง สามสอง
อันนี้ไม่เจ๊
ที่จังข่อยก็บ่ได้เงิน
หืม
นี่คือมาอยู่แต่พี่
เอาทำนี่ได้บ่
ก็สิได้ตัว
อยู่หาซี่นี่แหละ
มื้อนี้สองกล่องหาสามสองเอาใจซะ
เอา
ขออนุญาตเป่าซี่กันตัวนี้
นี่หาสี่นะ
ไป เออ ไปเอาไปเบาดอกตัวนี้
มันบิดจะได้แงงอยู่
เกียด
ต้องใส่หาสองกันไป
เอาไป
อ่ะชม
ลง โล เอฟ ซี โอ
บ้ากูอยู่สามสองดีล่ะหามเลย
้ ปาด อยู่ผู้ใดอ่ะ
ว้าย <coughs> คือไปสั่น
อยู่อยู่ผู้ใดอ่ะ
อยู่สามสองดีแล้วกูก็แงก
โอ
นี่หาสาม
นี้
้
สองป่ะ
เออ
ปาด
หนึ่งสองสาม
เจ๊เราออกคักๆแต่ว่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
ตอนนี้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
เจ๊ก็จอบมากโดนแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้า
สามหมื่นสี่หมื่นห้า
นี่ห้าพันอ่ะเหลือสี่หมื่น
บัตรโท เจ๊ เจ๊คืออะไรให้เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
บิดจะได้แงงอยู่
สิบห้าสิบหก
หืม
คอยก็บ่ฮู้เรื่องมันสิไปไส
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไป
ปาดตอนนี้เจ๊เข้าอะไร
ที่มันที่มันหาหมื่น
ทั้งกักทั้งตัวเตี๋ยวเปิดคักเลย
อ่ะ สอง
สองสามสี่รถเงา
สองสามสี่ หกสี่สาม หกสูง
เต็งสาม สี่สาม สามสองนี่นะเอา
สามสองหกโอ้ยสี่ใบ
สี่ใบสี่ใบ
กับตัวนี้นะ
กับสองสามสี่
หกสูง
หกสูงอ่ะ โอ้บ่ขาดใจดอกเจ๊แล้วเมื่อกี้เราถือไหมอ๋อพอ
ชม
บ่เดินบ่เดินละชม
ก็แม่นี่นะจะเอาอีกเสียเงินอีกน่ะเห็นไหม
อืม
หกสามเอี่ยว
โอ้ยบ่ได้เต็งหก ได้สองพัน
สาม
ตึงเตียงสามพยานหกกันไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เมื่อยบ่ คนดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แจกเงินลูกน้อง
เฮ้ยดิเตียงสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ไป ถึงซ้ำนี่ล่ะ
จำได้
บ่ถือหลายคือเจ๊ดอกเจ๊ก็ได้
ถืออะไรยังถือสองใบหนึ่งหนึ่ง
บ่ตากอนเจ๊แล้วหลายหมื่นเลย
ได้อยู่
<laughs>
ประจำได้ละบาทที่นี่
เดี๋ยวให้ผมลงก่อนเด้อเจ๊อย่าเพิ่งยัก
อืม
ให้ผมลงก่อน <laughs> เจ๊อย่าเพิ่งยัก
ไม่ต้องแย่งกัน
ต้องแย่งกัน ตานี่ เอา กันไว้
ห้าสาม หกสาม หกสูง เต็งสี่
อืม
ไอ้เต็งหก ห้าสี่สองใบได้หกสูงไปได้เหรียญได้เนี่ย
อืม ทั้งหมดนะ
โอเค
เอาไปเต็งสี่แล้วก็สี่สูงกับห้าสูง
อืม
ทั้งหมดนี่
เอาทู
โอเค
โอเคชมดู
มึงหนึ่งมึงเป้าแต่สี่เห็นเนี่ย
น่าถึงหกสามเต็งหก
เรียบร้อย อ่ามึง กูเสียเงินสามบาทนี่มันใจได้
เต็งหกสองหมื่นอ่ะ
เอามาจะเอาไปยังนี่
หกสามห้าใบ
เจ้ารอจ่ายอย่างเดียวเราเจ้า
ขอนับ ขอนับเบิ่ง
เจ๊ขึ้นให้ผมแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น หนึ่งสองสาม
เต็งหก
เต็งหกสองหมื่นนะสี่หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
เท่าไหรนี่
เต็งหกสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นแล้ว
สองหมื่นเสียสี่หมื่น
เต็งหกสองหมื่นเจ็ดสี่หมื่น
อ้าวหกเต็งหกยังอีกหกห้า
เต็งหก หกห้ามีไหมหกสามห้าใบ
มี หกสามห้าใบ
เอาสามห้าใบแค่
มีหกสูงอยู่บ่
หกศูนย์บ่มีมันบ่ออก
หกสูงหกสูงมีอยู่แต่มันบ่ถือ
บ่ออกบ่ถือ
หกเจ็ดแปดเก้า
มีอยู่
มีอยู่สี่ใบบ่ถือ
สิบ
หกสูงหลายอยู่เดะ
หนึ่งสอง
แต่ว่ามันบ่ถือ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เพิ่นถามว่ามีบ่มี
มีอยู่
เก้าสิบ สองสามสี่ห้าไป
ครบยัง
โอ้ ยเบิดแล้วเด้เบิดเงินนี่
ครบแล้วดิ
ฟัง
โอ้ได้ไปเจ็ดหมื่น
เงินข่อยนี่เบิด
ได้ไปเจ็ดหมื่น
เงินเบิดก็สิแลกแบงค์ร้อยแล้วบาดนี้ แลกในแบงค์หนึ่ง
หนึ่งตำ ตำสาม ตำเอียวเอาตำอีกละเป็นผ้าปากเอียว
เท่านั้นติ
เออ
ข่อยจะเอาเงินคืนนะบาดนี้
แล้วเจ๊เจ๊แล้วตอนนี้
อืม
ผมเป็นผ้าปาก
มักสี่ว่ะ เต็งสี่ สี่ต่ำมันมีเอี่ยว ลองเบิ่งอีกก่อนเอาไป มันมันมีแต่สอง
ไฮโล บ่มีสี่กับทำหรอก หกสาม
เอาบ่
เจ๊เอากันเลย <laughs> ผมก็ย่านหกสามเอียว
ด่านหกสามติ
<laughs> เออ
กักสองสี่
นะ
เด่นเด่น
เดินจะเดินแท้ กักสองสี่บ่ สองสี่สี่มันมีจะมีสองกักสองต่ำตัว
อืม
เออสองต่ำนะ
อ่ะชม
ชม ผมมักเอียวอยู่ไอ้รุ่น
หกสองสี่เต็มเต็ม
มันออกหกสามเอียวนี่นะ
น่ะ กักสองสี่
หกสาม
โอ้ไม่เสียเงินตัวนี้
อันเนี้ยอ่ะเต็งสี่นี่เต็งสี่ไป
เสียเงินสองหมื่น
นอกนั้นกินหมด เต็งสี่ตั้งแต่เพื่อเย็น
เสียเงินสองหมื่น เสียที่สอง
เดี๋ยว เสียสี่สองสิ
หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้า แปดเก้า
สี่ใบ
สิบไปสองหมื่น
ทุนมันดิ
สมันตัวกักซื้อไหม
อ๋อ
กักที่สอง